พี่เอ็มรู้จักพี่สมหวังไหมครับพี่
เอ็มสมหวังเป็นใครเอ็ม
พี่เอ็มนอกจากนี้มีใครที่สั่งการมาไหมครับ ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางไหมครับ ครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ภายในหลายนายนะครับ ในการคุ้มกันปฏิบัติการในการส่งนายเอ็มเข้าเรือนจำนะครับเข้าสถานในวันนี้เนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้รถก็เคลื่อนออกจากสนชนะสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับก็มีรถโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนะคุณผู้ชมครับซึ่งรถนายเอ็มอยู่คันที่สองนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการ